เวลาก่อนที่ ทั้งผู้นำไทยและกัมพูชาจะมีการหารือกันที่มาเลเซีย แต่ว่าในพื้นที่เองยังคงมีเรื่องของการปะทะกันอยู่ คุณกนิวมองเรื่องของการ เจรจากันในวันนี้ค่ะจะมีผลอะไรออกมาบ้างคะ
จริงๆแล้วการปะทะกันระหว่างทหารสองฝ่ายเนี่ยผมว่ายังคงยังคงต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันคงเป็นการเผชิญหน้ากันที่คงจะไม่สามารถหาทางออกได้จริงๆการเจรจาวันนี้เราความคาดหวังก็คือว่าเราอยากจะเห็นการยุติการหยุดยิงโดยทันทีนะครับเพราะว่าจริงๆคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆคือพี่น้องบริเวณชายแดนทั้งสองฝั่งและรวมถึงกับพี่น้องทหารทั้งสองฝั่งด้วยมีการสูญเสียเกิดขึ้นเราเห็นครับตั้งแต่เมื่อวานที่ลงพื้นที่มาเนี่ยผมก็เห็นว่ามีการสูญเสียของพี่น้องประชาชนพลเรือนคนธรรมดาที่อยู่ชาวบ้านที่อยู่บริเวณชายแดนนะครับก็สูญเสียชีวิตไป บ้านเรือนก็ได้รับความผลกระทบต่างๆนานาอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องให้ทางคู่เจรจาทั้งสองฝ่ายทั้งคุณภูมิธรรมและคุณมาเนตเนี่ยต้องนั่งคุยกันจริงจังบอกว่ายังไงก็ตามต้องทำการยุติ ทำการยุติการการการต้องทำมีต้องต้องมีการหยุดยิงอ่ะ ceasefire agreement อ่ะต้องทันทีแล้วต่อไปต้องวางแผนได้ได้ว่าเราจะเดินหน้าต่อไปกันอย่างไรโดยเฉพาะว่าถ้าเรายุติการหยุดยิงแล้ว ceasefire agreement แล้วการเราต้องดึงกลับมาได้ว่าทวิภาคีเนี่ยมันจะต้องมีการพูดคุยกันแต่ว่าถ้าทวิภาคีพูดคุยกันไม่ได้แล้วก็ต้องไประดับพหุภาคีเพียงแต่ว่าเราต้องต้องต้องตกลงให้ได้ครับว่าไม่ว่าเราจะมีการ มีการเผชิญหน้ากันแต่การเผชิญหน้านั้นจะต้องใช้ทางด้านการทูตเพียงอย่างเดียวจะไม่ใช่การเผชิญหน้าทางทหารเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเชื่อผมผมอยากมีความเชื่อนะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยโดยที่มีคุณอันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเป็นตัวกลางประสานให้เนี่ยน่าจะมีการพูดคุยเรื่อง ceasefire agreement วันนี้นะครับแต่ว่ามันจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าของฝั่งกัมพูชาเองเราก็เห็นครับว่าเขาก็เขาก็ต่อเนื่องในการปฏิบัติการทางทหารนะฝ่ายไทยเราเองก็ยังมีการการ deploy การส่งกำลังต่างๆลงไปตรึงบริเวณพื้นที่บริเวณชายแดนทั้งหมดนะครับหลายจังหวัดอยู่ในที่ติดกับประเทศกัมพูชาเพราะฉะนั้นความคาดหวังสูงสุดก็คือการยุติการหยุดยิง
อืมค่ะประเมินถ้าอย่างนั้นประเมินแนวทางที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าหยุดยิงกันได้ก็อาจจะหา อย่างน้อยคือมันก็จะมีต่อประชาชนใช่ไหมคะที่ยังต้องมีการอพยพอยู่หรือรับผลกระทบแต่ถ้าหยุดยิงไม่ได้
อืม
ยังต้อง มีการสู้รบกันอยู่แบบนี้นะคะ
อืมอืม
มันจะมี ผลถึงประชาชนที่ยังคงอพยพอยู่มันจะมีอะไรออกมาเป็นแนวทางได้บ้างคะ
คือแน่นอนแหละครับว่าจริงๆผมก็อยากจะรู้นะในใจของรัฐบาลไทยว่าการยุติการเจรจาการยุติการหยุดยิงเนี่ยมันจะต้องมีของอยู่ข้างหลังด้วยว่าถ้าเราจะขอเสนอเรื่องการยุติการหยุดยิง ceasefire agreement เนี่ยมันจะต้องมีของต่อไปว่าแล้วถ้ายุติ มีการหยุดหยุดยิงเนี่ยเราจะทำอะไรเนี่ยเป็นข้อเสนอให้เขาตกลงด้วยอันนี้มันเป็นการเจรจาต่อรองในเวทีระหว่างประเทศเวลาเราจะจะมีพวก negotiation เราจะมีเรื่อง ceasefire agreement เนี่ยมันจะต้องมีของเสนอไปว่าอ่ะหยุดยิงแล้วเดี๋ยวเราจะทำนี้ทำนี้ทำนี้ step หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเช่นเรื่องถ้าสมมติว่า กรณีพิพาทบริเวณเขตแดนเป็นเรื่องหลักจริงๆเราก็ต้องเสนอเข้าไปว่าเราต้องกลับมาใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ให้ได้นะแต่ว่าถ้ามากกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เรามีอะไรบ้างที่เราจะเสนอเขาเขาเองก็จะมีข้อเสนอมากับเราด้วยเช่นกันผมก็อยากจะเห็นว่าทีมไทยแลนด์ที่ไปเนี่ยคุณภูมิธรรมนำทีมเนี่ยมีข้อเสนออะไรที่ไปอยู่บนโต๊ะเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีมาเลเซียเป็นตัวกลางผมก็ยังไม่ไม่แน่ใจว่าเราเรามีอะไรบ้างอยู่ในกระเป๋าที่จะไปพูดคุยกับเขาแต่ถ้าเราไม่มีของเลยจะไปนั่งคุยอย่างเดียวว่ามีการหยุดยิงเดียวผมว่ามันไม่เกิดผลเพราะยังไงก็ตามเขาคงไม่ยอม ผมเชื่อมั่นว่ายังไงเขาไม่ยอมถ้าเราไม่มีของถ้าเราไม่เตรียมการบ้านไว้เรามีแค่หลังจาก
อืม
ยู เอ็น เอส ซี คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติบอกว่าให้อาเซียนให้เป็นเรื่องของไทยและกัมพูชาโดยมีอาเซียนเป็นคนตัวกลางเราก็ทำตามมติของคณะมนตรีไม่ใช่มติด้วยซ้ำไปเป็นข้อเสนอของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งผมมองว่า เราไม่ได้เตรียมการบ้าน คือผมไม่เชื่อมั่นว่าเรายังไม่มีการเตรียมการบ้านว่า เรื่องเจรจาเขตแดนเรื่องเจรจาเรื่องนู้นเรื่องนี้การถอนกำลังการการลดกำลังลงทั้งสองฝ่ายการจะเสนออะไรไหมในเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะขอยุติการหยุดยิงเพื่อจะให้ทุกสิ่งอย่างกลับมาสู่สภาพปกติให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เหมือนปกติแต่ว่าผมยังไม่เห็นในเรื่องเกี่ยวกับ ความสำเร็จนะถ้าพูดตรงๆนะครับวันนี้เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ ของวันนี้ผมยัง ไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ว่าจะมีการเจรจาการการหยุดยิงได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราต้องเตรียมความพร้อมเรื่องศูนย์อพยพของพี่น้องประชาชนบริเวณชายแดนทั้งหมดเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญครับเพราะว่าตามที่ผมไปดูในพื้นที่ต่างๆการบริหารจัดการยังไม่ค่อยมีเพราะว่าเป็นสถานการณ์จะต้องมีการวางแผนมีโครงสร้างในเรื่องเกี่ยวกับการประสานงานในเรื่องเกี่ยวกับบริหารจัดการสมัครที่อยู่ในเวทีระหว่างประเทศเรียก ซี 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 เอ็ม Camp Coordination and Camp Management เราทำอย่างไรในการที่จะมีการประสานงานในการที่จะบริหารในการที่เราจะมีศูนย์อพยพต่างๆเพราะตอนนี้ทุกคนที่ออกมาอยู่ในศูนย์อพยพเราเรียกว่าผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเรียบร้อยแล้วที่เกิดจากภัยสงครามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการอพยพคนที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ยไปอยู่ตามศูนย์ต่างๆที่เราเรียกว่า collective center ศูนย์ที่มีการรวบรวมคนไว้ตอนนี้ที่ผมไปนั่งดูนะแล้วก็มีการมีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วย เขาบอกว่าในเรื่องเกี่ยวกับยารักษาโรคเนี่ยยังมีปัญหาเยอะเพราะหลายๆครั้งก็ต้องการให้กับให้เจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปรับยาเองแล้วก็เป็นบางพื้นที่นะครับแต่ว่าหลายๆพื้นที่เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ในพื้นที่แล้วรับยาเองสิ่งต่างๆเหล่านี้มันควรจะไม่ ไม่เกิดถ้าเรามีการประสานงานเรามีการบริหารจัดการที่ดีเราเริ่มทำเรื่องเกี่ยวกับ ซี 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 เอ็ม ซะการบริหารจัดการแคมป์การ และและการประสานงานเพราะฉะนั้นเราจะดูเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขเราดูเรื่องเกี่ยวกับน้ำเราดูเรื่องเกี่ยวกับอาหารเราดูเรื่องเกี่ยวกับการบริจาคต่างๆนานาต้องเป็น center ให้ได้ต้องมี center จริงๆตอนนี้ถ้าถามจริงๆว่ามีกี่ศูนย์ทุกคนยังบอกไม่รู้มีกี่ศูนย์เราก็ต้องขับรถไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นโอ้เขาอยู่ที่นี่นั้นที่นู่นที่นี่ผมอยากจะเห็น <coughs> ศูนย์สั่งการชายแดนนะครับที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นประธานเป็นหัวหน้าศูนย์เนี่ยช่วยทำเรื่องเกี่ยวกับการ เรื่องมันจะเป็นตาราง ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรมีกี่คนต่างๆนานานี้แล้วก็บอกว่ามันมียังมีข้อยังมีแกปตรงไหนยังมีการหลงเหลือยังมีการขาดเหลืออะไรตรงไหนบ้างแล้วถ้าสมมติว่าศูนย์นี้มีของเยอะแล้วก็สามารถกระจายไปศูนย์ต่างๆได้ศูนย์นี้ต้องการอะไรบ้างก็มีการกระจายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมความพร้อมให้ดีก็เรื่องเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องที่อยู่ในศูนย์อพยพต่างๆนะครับแล้วก็ต่อไปก็คงจะต้องเป็นการวางแผนในการในเชิงยุทธศาสตร์ในเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือการทูตที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นวางการวางแผนเฉพาะหน้าระยะกลางและระยะยาวการแก้ไขปัญหากัมพูชาก็ต้องมีการพูดคุยอย่างที่ผมเสนอไปว่า ไอ้ที่ผมเสนอไปเนี่ยมันเป็นการ การการลดทอนให้กัมพูชารู้สึกว่า เสียเพลี่ยงพล้ำแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะสร้างสันติภาพแบบยั่งยืนมันจำเป็นต้องสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นมันจำเป็นต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ประเทศสองประเทศนี้สามารถเดินหน้าต่อกันไปให้ได้และมองว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เห็นร่วมกันเพราะฉะนั้นมันมีทั้งแผนสองแผนในแผนระยะยาวนะครับแผนที่ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เขากระทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการยิงการทำสงครามแล้วก็มีเป้าหมายเป็นพลเรือนอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องคนที่สั่งการก็ต้องรับผิดรับชอบไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เราก็ต้องดำเนินหน้าต่อไปแต่ว่าในแผนระยะยาวควบคู่ไปด้วยเราก็ต้องมองในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาร่วมมือกันต่อไประยะระยะยาวๆนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเราอยู่กันไม่ได้ถ้าเรามองแต่ว่าเราต้องทำให้อีกคนเพลี่ยงพล้ำตลอดเวลาเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้แล้วก็พี่น้องประชาชนบริเวณชายแดนเนี่ยก็รับผลกระทบสูงสุดผลประโยชน์ของชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงนี่เรายังไม่พูดเรื่องเศรษฐกิจการค้าชายแดนค้าข้ามแดนค้าผ่านแดนที่เรามีมูลค่าในเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยสามแสนกว่าล้านบาทเราตอนนี้เราเสียสูญเสียตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วเราไม่มีแล้วเราปิดด่านชายแดนสามแสนกว่าล้านบาทต่อปีหมดแล้วนะฮะเรายังนี่ยังไม่พูดเรื่องแรงงาน เอ็ม โอ ยู ที่มาจากกัมพูชาที่ยังมีการขาดแคลนแรงงานต่างๆนานาตอนนี้ผลกระทบทั้งสองฝ่ายเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นจุดหมายปลายทางสุดท้ายก็คือการพัฒนาร่วมกันอย่างยั่งยืนแต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดนู้นเนี่ยมันต้องมีการวางแผนแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปให้ได้เรื่องเกี่ยวใครทำผิดก็ต้องรับผิดเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาร่วมมือกันบริเวณชายแดนและสองประเทศเป็นทวิภาคีแล้วก็เป็นสมาชิกในอาเซียน รวมไปในเวทีระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นมันต้องวางแผนให้ดีอะถ้าวางแผนผิดพลาดผมว่ายังไงก็เจ๊ง
กรณีที่มาเก็บข้อมูลเรื่องของ ไอ เอช แอล ที่จะเสนอไปที่ ไอ พี ยู เนี่ยค่ะจะมีกระบวนการต่างๆยังไง แล้วก็ได้ที่ลงพื้นที่มาก็ได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์บ้าง
ครับข้อมูลต่างๆมีประโยชน์เยอะนะครับตั้งแต่ลงพื้นที่มาเมื่อวานนี้ก็อยู่ในพื้นที่ที่ยังมีการปะทะกันเราก็ตัวผมเองก็ได้วิ่งไปอยู่ในบังเกอร์ด้วยหลุมหลบภัยด้วยแล้วก็เห็นครับไปไปดูพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่เขาโดนระเบิดตั้งแต่วันแรกโดนจรวดตั้งแต่วันแรกไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันเอง ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มน้ำมันในจังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับที่มีคนเสียชีวิตเจ็ดคนในเวลาเดียวกันเราก็ในพื้นที่โรงพยาบาลรพสตโรงพยาบาลเสริมสร้าง เสริมสร้างสุขภาพตำบลในจังหวัดศรีสะเกษนะครับและก็รวมถึงพื้นที่ หมู่บ้าน หมู่บ้านที่เป็นแบบหมู่บ้านของคน พี่น้องทั่วไปไม่มีเป้าหมายทางทหารแต่ก็ยังโดนผลกระทบเมื่อกี้นี้ก็ยังมียิงตอนเช้านี้ที่เดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นที่เราจะสามารถนำข้อมูลผมเนี่ยสามารถนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปเสนออยู่ในคณะกรรมาธิการว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการสนับสนุนการเคารพ กฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรง ไอ เอช แอล ของ ไอ พี ยู เนี่ยเขาก็มีมีตอนนี้ผมมีการพูดคุยกันเขาบอกว่าถ้าเรามีข้อมูลทั้งหมดมาเขาจะทำการทาง Secretariat ทางฝ่ายเลขาก็จะทำการประสานงานกับ คนที่เป็นคณะกรรมาธิการทั้งหมดสิบสองคน ในกรรมาธิการนี้ก็มีการจะมีการหารือกันในวันในเดือนตุลาคมปีนี้นะครับว่าสถานการณ์อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการ raise ประเด็นตรงนี้ยกประเด็นตรงนี้ให้มีการเข้าไปมีการพูดคุยกันในสมัชในกลุ่มสมัชชาใหญ่ของสหภาพรัฐสภาโลกว่ามันเกิดอย่างนี้จริงๆนะเราไม่อยากจะเห็นเราอยากจะเห็นสันติภาพถ้าสมมติว่าการสงครามเป็นสิ่งที่ต้องเลือกเป็นสิ่งสุดท้ายก็ต้องมีการเคารพกรอบกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะกรอบกฎหมายทางด้านมนุษยธรรมคือสิ่งต่างๆเนี่ยผมก็ได้เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวต้องต้องทำเป็น paper ทำเป็นเอกสารแล้วก็ทำเป็นหลักฐานแล้วก็เสนอไปที่กรรมาธิการเพื่อให้ทุกคนเห็นชอบด้วยถ้ามีการเห็นชอบด้วยก็อาจจะมีการยกประเด็นตรงนี้โดยประธานกรรมาธิการก็จะมีการพูดในวันสุดท้ายของการประชุม ไอ พี ยู แต่ละครั้งเวลามีการประชุมเนี่ยคณะกรรมาธิการทุกกรรมาธิการนะฮะจะยกประเด็นต่างๆเข้าไปพูดอยู่ในสมัชชาใหญ่การประชุมใหญ่วันสุดท้ายแล้วก็จะมีคนทุกคนก็จะรับฟังแล้วก็ endorse มาว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่คณะกรรมาธิการแต่ละกรรมาธิการเสนอว่าควรจะทำอะไรอย่างไรบ้างในสถานการณ์ต่างๆ
มีโอกาสที่จะมีการหารือเร่งด่วนไหมคะ
ก็ก็มีครับมีเพราะว่าเรื่องนี้ในกรรมาธิการแน่นอนยังไงก็ต้องมีการพูดคุยแต่ว่าไอ้การที่จะต้องให้ประธานเข้ามา present เนี่ยก็ต้องมีการยกประเด็นตรงนี้เพราะว่าผมว่าประเด็นตรงนี้น่าที่จะเป็นประเด็นร้อนที่สุดณปัจจุบันเพราะแต่ละครั้งก็ต้องมีประเด็นเร่งด่วนเหมือน emergency item นะครับคล้ายๆที่ผมเสนอไปคราวที่แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์มนุษยธรรมในเมียนมาอันนี้ก็จะคล้ายๆกันเพราะว่าพลเรือนได้รับผลกระทบจริงๆ
อืม
ถ้าการประทะกันระหว่างทหารสองฝ่ายต่อเนื่องเนี่ยคนที่รับผลกระทบคือพลเรือนและบริเวณชายแดนด้วย
อืม
มีความสุ่มเสี่ยงมากเลยเพราะว่าการมีเป้าหมายที่แบบยิงทุกคน indiscriminate attack ทำร้ายทุกคนโดยที่ไม่ไม่แบ่งแยกว่าเป้าหมายเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประเด็นที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย คนไอ้กรรมาธิการของ ไอ พี ยู จำเป็นจะต้องยกประเด็นนี้ขึ้นมาให้ได้
ค่ะ ในส่วนของสภาไทยหลังจากมาลงพื้นที่แล้วจะนำข้อมูลนี้ไปขอหารือใน สภาผู้แทนราษฎรยังไงไหมคะหรือในกรรมาธิการ
ก็ ก็คงจะมีการหารือนะครับก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการขอตั้งกระทู้ถามสดเพราะว่าอาทิตย์อาทิตย์นี้ก็จะมีโอกาสในการตั้งกระทู้ถามสดนะครับมันมีสองสามทางคือหารือแต่หารือแค่แค่สองนาทีเราก็พูดประเด็นต่างๆไปแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีญัตติด่วนด้วยวาจาไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นการประชุมลับก็เสนอข้อคิดเห็นต่างๆไปให้ทางรัฐบาลแล้วคราวนี้อาจจะเป็นกระทู้ถามสดมากกว่า ก็วันพฤหัสก็จะเป็นการตั้งกระทู้เราก็จะเป็นการยกประเด็นต่างๆเรื่องอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วก็ถามรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหรือไม่ในกรรมาธิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเราก็จะมีมีการพูดถึงได้โดยเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์จะทำอย่างไรเราใช้กฎหมายตัวไหนมาปกป้องคุ้มครองเราต้องเรียกร้องเรื่องการยุติการหยุดยิงก็ต้องใช้กลไกสภาด้วยนะครับ
ตอนนี้สิ่งที่น่าห่วงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างคนที่อาจจะมีความรู้สึกประชาชนทั่วไป
อืม ครับ อืม
ของคนไทยและกัมพูชาที่มีมีโอกาสที่จะ เกิดการทำร้ายกันค่อนข้างสูงไหมคะโอเคเรื่องปัญหาเรื่องของแรงงานหรือเรื่องคนทั่วไปนี่เป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ครับ อืม ครับครับ เป็นห่วงมากครับเพราะว่าความเป็นคน สัญชาติไหนเนี่ยเราเลือกไม่ได้เราเกิดมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เป็นคนสัญชาตินี้แต่ว่าก็อยากให้คนดึงทุกคนกลับมานะครับว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นผู้บริหารเป็นคนที่บริหารจัดการของประเทศเป็นคนที่สั่งการในเรื่องเกี่ยวกับการจะใช้เรื่องนี้เรื่องนั้นไปเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกเรื่องระหว่างประเทศก็คือประเทศต่อประเทศแต่ถ้าจะเอามนุษย์กับมนุษย์คนกับคนเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะผมเข้าใจครับทั้งสองฝ่ายแหละคนไทยและคนกัมพูชาตอนนี้เราคงมีความรู้สึกที่ไม่ดีระหว่างกันเพราะว่ามันมีการสู้รบกันระหว่างทหารสองประเทศความรู้สึกชาตินิยมเนี่ยมันกลับคืนมาสำหรับทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราดึงลงมาให้ได้ดีๆเราก็ต้องมองว่าปัญหาบริเวณชายแดนมันเป็นปัญหาระหว่างประเทศสองประเทศนะมันเริ่มต้นจากการกล่าวอ้างที่เขาจะเอาพื้นที่ที่เขาต้องการเราก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีข้อตกลงกันอยู่เราก็คงมีการเจรจากันแต่เขายกระดับไปแล้วมันทำให้มีการปะทะกันระหว่างทหารต่อทหารอย่าเอาคนต่อคนเลยครับ ดึงคนกลับมาให้ได้ ดึงคนกลับมาให้ได้เราต้องเข้าใจเราต้องเนี้ยเราต้องให้ความเราต้องส่งกำลังใจให้กับทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยบริเวณชายแดนไทยและรวมถึงพี่น้องประชาชนพลเรือนผู้บริสุทธิ์ของกัมพูชาด้วยเช่นกันเพราะเขาได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันเราจะ สุดท้ายปลายทางที่ผมบอกไปว่ามันต้องพัฒนาร่วมมือกันไปอย่างยั่งยืนนะไม่นั้นประเทศเราจะต้องเราหนีกัมพูชาไม่ได้กัมพูชาก็หนีกับเราไม่ได้ถ้าเราทะเลาะกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็ไม่สามารถอยู่อย่างมีความสุขบริเวณชายแดนตรงนี้ที่เคยมีการพัฒนาที่เราคาดหวังไว้ว่าจะเป็นการพัฒนายั่งยืนในเรื่องเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมต่างๆนานามันจะล่มสลายไปแล้วเราก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นดึงกลับมาครับอันนี้คือปัญหาระหว่างประเทศต่อประเทศผู้บริหารต่อผู้บริหารที่เข้าไปบริหารประเทศให้เขาแก้ไขปัญหาเราเป็นประชาชนเราสามารถส่งความรู้สึกคำแนะนำได้แต่เราจะเกลียดกัน ถ้าเกลียดกันเมื่อไหร่อยู่กันลำบากจริงๆ